ครับสวัสดีครับญาติธรรมทุกท่านครับครับผมชื่อตุ้ยนะครับ วันนี้นี่ผมจะมา พูดคุยกับ พระอาจารย์นะครับก่อนอื่นผมขอแนะนำพระอาจารย์ท่านเป็นเจ้าอาวาสของวัดคลองพร้าวที่เกาะช้างนี้นะครับท่านเป็นศิษย์เอกผู้หนึ่งของหลวงพ่อมหาดิเรกนะครับ ขอขอแนะนำครับนี่คือพระอาจารย์ศักดานะครับท่านเป็นเจ้าวาดอยู่วัดคลองพร้าวนี่ครับกราบนมัสการครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับพระอาจารย์ว่า ในการที่เราจะมาปฏิบัติธรรมภาวนาเนี่ยในครั้งนี้เนี่ยเข้าค่ายเนี่ย มีอะไรที่ต้องเตรียมการนะครับสภาพความเป็นอยู่ที่เราจะเจอเป็นยังไงครับขอกราบนิมนต์พระอาจารย์ครับ
ก็ขอเจริญธรรมชาวค่ายของเรา การเจริญสติแบบเคลื่อนไหว ปรมาจารย์ของเราหลวงพ่อเทียนจิตตสุโธ หลวงพ่อพระมหาดิเรกพุทธยานันโท แล้วก็ ขอถวายความเคารพพระอาจารย์กสินอนุภัทโท ผู้อำนวยการทุกอย่างเลยงานค่ายนะคราวนี้ ก็การการเดินทาง มาสู่เกาะช้าง เดี๋ยวนี้เกาะช้างก็ก็ขึ้นชื่อ ว่าใครจะไปจะมาพอเปิดดูนี่ก็ พอจะรู้เส้นทางการเดินนะ รถตู้
เปิดเปิดดูนี่คือเปิดเน็ตดูมันจะบอกบอกเลยว่าโอเคเดินทางมายังไง่ขึ้นรถจากเอกมัยยังไง
เปิดเปิด อ่า ใช เอกมัยหมอชิดนะ
หมอชิดยังไงอ๋อ
ท่าอากาศยานก็มี
อ๋อครับ
สุวรรณภูมิ
ครับ
อู่ตะเภา
ครับ
ตรงมาเกาะช้างเลยเพราะพอมา
อ๋อ เอ๊ะเอ๊ะรถนี่มันมาตราดหรือมาเกาะช้างครับ
เออบางคันก็ตรงมานี่เลย
อ๋อบางคันเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตอนที่เราจะซื้อตั๋วเนี่ยเราจะต้องเลือกไปถามก็เลยบอกซื้อตั๋วเนี่ยมาเกาะช้างหรือเปล่า
ตรงท่าเรือเลย เกาะช้างเลยระบุเลยว่าเกาะช้าง
อ๋อ แล้วมันมาจอดที่ไหนครับ
ถ้าถ้าเกาะช้างมาจอดตรงท่าเรือเลย
อ๋อท่าเรือเลย
มีท่าเรือ
อ๋อลงถนนปุ๊บก็เดินเข้าท่าเรือเลย
อ่าท่าเรือมีสองท่าเขาเรียกอ่าวธรรมชาติหนึ่งท่า
อ๋อ ครับ
เซ็นเตอร์พอยต์หนึ่งท่าแต่ทั้งสองท่าเนี่ยพอข้ามเรือมาแล้วสมมติท่าเรือสัก สักแปดสิบบาทนะ
ครับ
แปดสิบบาท
ร้อยยี่สิบครับ
เออร้อยยี่สิบ
ผมข้ามมาร้อยยี่สิบ
อ๋อหกขึ้นแล้วเนาะ
ครับ ครับ
เออร้อยยี่สิบบาทพอข้ามเรือมามีรถโดยสารทั้งสองท่าเรือเลย
อ๋อ
บอกว่ามาวัดคลองพร้าว
อ๋อพอขึ้นจากเรือปุ๊บ ก็ซื้อตั๋ว
อืม
ลงเรือ
อ่า
พอขึ้นจากเรือปุ๊บจะมีสองแถวจอดรออยู่เลย
มาขึ้น
ทั้งสองท่าเหมือนกัน
ของท่าเหมือนกัน
แล้วแล้วมันมันไปทางซ้ายทางขวานี่เรารู้ได้ไงครับ
อ๋อบอกชื่อวัดอย่างเดียว
อ๋อบอกกับคนขับบอกลงวัดคลองพร้าวนะ
ใช่ใช่
อ๋อเผื่อคนขับเขาลืมนะครับอ้าว
โอ้เขา
เลยไปสุด
ไม่ไม่ได้หรอกเขา
มีจุดสังเกตอะไรไหมครับจะลงหน้าวัด
เขารู้กันหมดเลยรถสองแถวส่วนมากมาผ่านผ่านที่วัด
ไม่เขาลืมเลยครับว่ามี
อ๋อมันเป็นมันเป็นมันเป็น
ลูกค้ามีผู้โดยสารจะลงวัดคลองพร้าว
มันเป็นจุดท่องเที่ยวถึงรถเขาไม่ได้วิ่งไปทางนู้นเนาะ
อ๋อมันมาแค่นี้
มาทางนี้ทางเดียว
มาทางนี้อ๋อครับผม
มาทางนี้ทางเดียว
ครับ ค่าโดยสารก็ประมาณ
ประมาณห้าสิบบาทหรือขึ้นแล้ว
นั่นนั่นเมื่อกี่ปีที่แล้วครับ
โอ้โหยี่สิบปีแล้ว <laughs> เตรียมไว้ร้อยหนึ่งนะ
<laughs> เตรียมไปร้อยหนึ่ง
เตรียมไว้ร้อยหนึ่ง
อ๋อครับผมครับ
เอ่อลงวัดคลองพร้าว
ครับลงวัดคลองพร้าว
เราก็จะมาพักมาอยู่กินนอนที่นี่กันก่อน
จุดสังเกตก็คือว่าตรงข้ามวัดเนี่ยมีเซเว่นเพราะนั้น ใครที่ขาดแคลนอุปกรณ์อะไรเล็กๆน้อยๆนี่มาหาเซเว่นแถวนี้ได้
อ๋อ เอ อใช่ใช่ ถ้านั่งรถมานะไม่มีสะพานเลยพอใกล้ถึงวัดหนึ่งกิโลมีหนึ่งสะพาน
ครับ
อีกครึ่งกิโลมีอีกหนึ่งสะพาน
อ๋อพอสองสะพานปุ๊บก็จะเจอเซเว่นทางซ้ายและวัดทางขวาค
เตรียมตัวเลย อ่าใช่ใช่
รับอยู่ตรงข้ามกันครับผม
ทีนี้ก็อยู่กินหลับนอนพร้อมเพรียงอะไร ใครที่เดินทางมาก่อนเราก็ เดินเข้าไปสำรวจค่ายกันได้มีรถวิ่งไปมาประจำเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่ตอนนี้
ครับผม
เอ่อไปเตรียมเรื่องสถานที่
อ๋อ
ตอนนี้ก็เออเราแบ่งเฟสอย่างนี้นะโยมอุบาสิกา อุบาสิกาให้สองเฟสเลยเฟสที่หนึ่งอยู่พื้นดินอย่างนี้ปรับเตียนเลื่อนโลงเลยสักยี่สิบไร่มั้ง
ครับ ปรับเตียนเลี่ยนโลกนี่แต่ผมไปดูสภาพแล้วโหดนะครับ
โหดเพราะว่าอยู่ใกล้ป่าใหญ่
ในป่า
ในป่าในป่า
<laughs> อยู่ในป่า
อ่ายุงเยอะนะ
ครับยุ่งเยอะนี่กลางวันหรือกลางคืนครับ
ทั้งกลางวันกลางคืนเลย
<laughs>
ไม่รู้ว่าอันใดมากกว่ากันนะ
ได้ได้ข่าวว่าพี่วิชัยนี่ยังแพ้อยู่นะ
โอ้โห
นะครับแพ้มือก็ถลอกปอกเปิกไปทำที่ให้สัปปายะเนี่ย
อ่า อืมโอ้โหต้องต้องขออนุโมทนา
นะครับแล้ว แล้วก็โดนยุงกัด
อนุโมทนาก็หน่วยกล้าตายนะมามาก่อนหน้าแล้ว
<laughs> ทับหน้าครับทับหน้า
อ่าทับหน้าทับหน้า
ครับ
วันนี้ เฟสของอุบาสิกาเนี่ยสองเฟสตอนนี้ก็ปรับไปแล้วนะปรับไปให้วันนี้จะถึงขั้นกางเต็นท์
ครับ
เดี๋ยวเราจะมีภาพกางเต็นท์เอามาฝาก
ครับ
อ่าภาพปรับอะไรที่นอนเดินจงกรมพวกนี้ ไอห้องน้ำห้องส้วมก็ก็มีให้
แล้วแล้วที่นอนนี่นอนไงครับ
นอนกระดิน
นอนกับดินนะครับ
นอนกลางดินกินกลางทรายเลย
เราต้องเตรียมอะไรมาครับนอกจากเต็นท์แล้วเนี่ย
โอ้โหผ้าปูนอนกันชื้นเนี่ยนะถ้ามีได้ต้องมาด้วย
อ๋อเพราะฝนตก
เพราะ ฝนแปดแดดสี่
<laughs> ครับ
โอ้โหนี่ตั้งแต่มาเตรียมค่ายตกทุกวันเลย
ครับ
โอ้มากบ้างน้อยบ้าง
เพราะนั้นต้องเตรียมผ้ากันพื้น
กับพื้น
ปัน
ยากันยุง
ยากันยุง
โอ้โห
แล้วหลังคา
หลังคาก็เรามีผ้า ผ้าผ้าเต็นท์ผ้าใบให้แต่ถ้ากิ่งไม้ใหญ่ๆหักลงมาไม่แน่ใจ
อ๋อ <laughs>
ต้องมีก๊อกสองแล้ว
ต้องมีกองสอง
อ่า
ย้ายบ้าน
ย้ายบ้านอ่า
<laughs>
ก็ถือว่าสัปปายะสำหรับลุยๆเราเนี่ยใช้ได้นะ
ครับผม
ลุยๆนะ
ครับ
ถ้าหวังสะดวกสบาย
ถ้าถ้าไม่ลุยสะดวกสบาย
โอ้โห
ไว้รอคอร์สหน้าดีกว่า
พอหน้า
ครับ
อ่าแต่สำหรับใครเจ็บป่วยอาพาธยังไงมีอีกเฟสหนึ่ง
ครับ
ที่เขาเป็นบังกะโลกลางเก่ากลางใหม่
ครับผม
อยู่ได้สัก หนึ่งต่อสิบหรือหนึ่งต่อห้าไงไม่รู้นะ
ครับแต่ได้ข่าวว่าจะไม่ให้เข้าไปอยู่ข้างในรีสอร์ท
เพราะ เฉพาะใช้ห้องน้ำอย่างเดียว
เฉพาะใช้ห้องน้ำอย่างเดียวห้องน้ำใช้ร่วมกัน
อ่า ใช้ร่วมกัน อาบน้ำก็มีลำคลองลำธารผ่าน
อยู่ เราเต็นท์รีสอร์ทนี่อยู่ได้กางเต็นท์ได้หลังคาก็อยู่ได้
อยู่ได้ เอออยู่ได้ อยู่ได้
นะครับ
อ่าเจ้าของรีสอร์ทเขาโอ้เนาะอนุโมทนาบุญกับเขาเลย
อนุโมทนาครับได้ข่าวว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เราจะ
อืม
ทานกันเนี่ยรีสอร์ทเขาบริการ
รีสอร์ทสนับสนุน
นะครับแล้วบางส่วนก็จากชาวบ้านแล้วบางส่วนก็ทางนี้ทำเอง
อ่าใช่ใช่ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นสัปปายะเรื่องสถานที่
อาบน้ำแล้วครับทำไง
ริมคลองน้ำคลอง
น้ำคลอง
บริสุทธิ์ใสปิ้งเลย
เพราะฉะนั้นนี่วันพีซได้ไหมครับ
ไม่รู้ก็แปลว่าอะไรแต่ต้องนุ่งห่มให้เรียบร้อยหน่อย
วันพีซก็คือว่าไปตีโป่งนุ่งผ้าถุง
อ๋อต้องแบบนั้นเลยนี่นี่เออใช่ใช่
<laughs> นะครับ ตีโป่งนุ่งผ้าถุงนี่สะดวกที่สุดสำหรับผู้หญิง
สะดวกที่สุดอ่าเรากันโซนไว้ให้เลย
นะครับ ครับ
กันโซนไว้ให้เลยแต่ว่าถ้าหินมันลื่นมันอะไรต้องคอยระวังนะเจริญสติเอา
ครับ ครับผมต้องมีสติทุกขณะเพราะเราเข้าค่ายอยู่
ทุกขณะ ทีนี้เราก็จะขุดหลุมเปียกหลุมแห้งอะไรไว้ให้เรื่องเรื่องขยะอะไรเราต้อง
ครับ เรื่องขยะ
ต้องดูแลหน่อยนึง
ครับต้องเตรียมถุงขยะมาส่วนตัว
ถ้าถ้ามีก็ดีเลยนะ
ครับเตรียมถุงขยะมาด้วย
อ่า
ครับผม
นี่ก็เรื่องอาหาร
ถ่าย ถ่ายหนักถ่ายเบาอะคะ
ถ่ายหนักถ่ายเบาก็ผู้หญิงก็จะมีมีสุขาให้ค่อนข้างเรียบร้อยหน่อย
ค่อนข้างเรียบร้อยหน่อย
แต่ของอุบาสกกับของพระ ก็ดึก
ยังไม่รู้
ได้ข่าวแมคโครจะเข้าไปปรับขุดหลุมให้อย่างเงี้ยนะเวชกุดี
ครับ
แบบโบราณนะ ไปล้อมล้อมบางๆหน่อย
ครับ ครับ
นะถือว่าเป็นอะไรปฏิกูลนะนะปฏิกูลนะเราจะได้เจริญสติเรื่องนี้ด้วย
ครับ ห้องน้ำผู้หญิงนี่มีมีประมาณสิบห้อง แล้วก็มีตอนนี้ทราบข่าวว่ามีประมาณเจ็ดสิบท่านที่จะมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ็ดต่อหนึ่งก็
เจ็ดสิบท่าน เจ็ดต่อหนึ่ง เราก็ก็ผัดเปลี่ยนเวียนกันเนาะ
ครับ
ถ้าโดยปกติก็ใช้ได้พอดีแต่เกิดฉุกเฉินว่ากินอะไรถ่ายท้องขึ้นไปก็
ครับ ไปใช้ห้องน้ำชายได้
เอาได้ได้ได้
<laughs> ฉุกเฉินนะครับ
ได้
ทำอะไรก็ไม่ผิด
ก็สัปปายะเรื่องอาหารก็ไม่น่าห่วง
แล้วซักผ้าล่ะครับ
ซักผ้าน้ำคลอง
ใช้ใช้ ผงซักฟอกได้ไหมครับ
น้ำคลองน้ำน้ำมาแรง
อาบน้ำสระผมซักผ้านี่
ใช้ได้เลยใช้ได้
ได้ทุกอย่างนะครับ
ริมคลองได้
เอาอะไรมาได้ เพราะว่าน้ำไหลแรงมาก
ได้เลย ไหลแรงมากอ่า
ครับผม ซักผ้าเอ่อซักผ้าเสร็จแล้วตากที่ไหนครับ
ก็ราวตากผ้าก็ทำให้มันหลบหูหลบตาหน่อยก็
ต้องต้องเอามาเองทำเอง
เอามาเองไม้หนีบด้วย
อ๋อ หาเชือก
เชือก
มาทำราวตากผ้าเอง
ราวตากผ้าไม้หนีบ
นะครับ แล้วก็ไม่หนีบ
อ่าไม้หนีบ
แต่จะแห้งหรือเปล่าไม่รู้
อีกเรื่องหนึ่งเตรียมคงจะเตรียมมาหลายชุดหน่อยอะ เพราะบางทีเจ็ดวันเนี่ยตกตลอด
<laughs> อ๋อ
ค่ายก่อนๆนะถึงก็ต้องก่อไฟย่างเลยนะ
ครับ
ลม จีวงจีวรเนี่ยไม่แห้งเลยอะ
ครับ
เพราะค่ายนี้เรามันไม่ใช่ระยะหวังผลได้นะแต่ประคองประคองเรียนรู้ได้ดีมากเลย
ครับผม
อุปสรรคเยอะ
ครับ
อ่า
แล้วไฟฟ้า
ไฟฟ้าไอ้โทรศัพท์อะไรเนี่ยใช้ไม่ได้หรอกนะ
ไฟฟ้าไม่มี
ต้องใช้โซลาร์เซลล์อย่างเดียว
อ๋อ
ใช้แสงสว่างอย่างเดียว
ไฟไฟแสงสว่างนี่ก็มีให้ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งพอพอประมาณ
แต่ ส่วนตัวนี้ต้องมี
พกไฟฉายมาด้วย
อ่าพกไฟฉาย
ไฟฉายต้องเอาแบบถ่านนะ
เราไม่มีไฟฟ้าเพราะนั้นชาร์จไม่ได้เราจะต้องใช้ถ่านอย่างเดียว
อืม แล้วเราก็แจกเทียน
ครับต้องเป็นคนเอาถ่าน
เอาถ่านนะไม่เอาถ่านมาไม่ได้
คนไม่เอาถ่านมาไม่ได้ไม่เอาครับผม
ต้องมีถ่านมาเอง อืม
<laughs>
เครื่องมือสื่อสารมาถึงก็ก็อยู่กองกลางก่อนเจ้าหน้าที่ดูแลให้จะติดต่อไปไหนก็ติดต่อเจ้าหน้าที่เรา
ครับ ครับ
แล้วก็จะซื้อของซื้ออะไรก็บน ตอนรับอาหารนะก็ส่งโน้ตมา
ส่งโน้ตมาพร้อมกับเงินวางไว้
ส่ง อืมใช่ใช่
ส่งคนไปซื้อครับ
ใช่ใช่มีหน่วยบริการ
ครับ
ธรรมะบริกรเนาะ
<laughs>
เออคอยช่วยเหลืออยู่
เอ่อ ฝนแปดแดดสี่เนี่ยแสดงว่าเราเดินจงกรมอยู่เนี่ยฝนอาจจะตกได้
โอ้โห เราอย่านึกว่าเราจะเดินแบบสะดวกสบายเหมือนค่ายอื่นนะ
ครับ
อาตมาเนี่ยเคยเดินแบบหลวงพ่อเทียนย่ำให้ดูยังเดินจงกรมก้าวเดียวอยู่ในที่เลย
ครับ <laughs> อ่าโดยหลักแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีสองก้าวมันมีก้าวเดียวอยู่เสมอ
อ่าอ่าอ่าก้าวเดียวอยู่แล้วอืม
ใช่ครับเพราะนั้นถูกต้องอยู่แล้วครับผม
อืมอยู่ในที่พักเลย
ครับ ฝนตกเนี่ยทางจงกรมเนี่ย เมื่อวานเราไปทำเนี่ยมันยังเป็นปลักควาย
อืม
น้อยๆอยู่ นะครับ
อาจจะหนักขึ้นเรื่อย
อาจจะหนักขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนี่เดินพื้นเรียบๆนี่ไม่มีอาจจะเดินเนี่ยโอ้ยสติดี
ๆอืม
พอยกเนี่ยถ้าไม่รู้นี่ประหลาดมากเพราะว่ามันดูด
อ๋อ อืมหนึบหนึบเลยละหนึบหนึบเลย
<laughs> ครับ เสื้อกันฝนนะครับถ้าผมใส่เสื้อกันฝนแล้วเดินจงกรมนี่โอเค
เอาดีเลย
ดีเลย
เอาดีเลย
นะครับแหมสติทั่วตัวเลยสัมผัสสะรอบตัว
อืม ชัดจะเอ้ยยี่สิบบาทเองมั้ง ละ
ยี่สิบบาทเอาเอายี่สิบบาทก็พอไม่ต้องเอาแบบร้อยสองร้อยไม่จำเป็น
เนาะ พอแล้วพอแล้ว สิบห้าวันยี่สิบบาทพอ
อ่าพอฝนหยุดก็เอาไปตากที่ลาว
อ่า
พอฝนมาปุ๊บก็สวมเดินจงกรมต่อ
ใส่ใส่ เดินจงกรมต่อ
อ๋อครับยี่สิบบาทก็พอ อ่าผมคิดว่า พอสมควรแก่เวลาแล้วไม่ทราบพระอาจารย์มีอะไรจะสรุปไหมครับขอนิมนต์ครับ
ก็ในในค่ายนี้หวังผลอะไรไม่ค่อยได้นะบางทีอ่ะต้อง set zero มาให้ดีนะ บางทีเราเราเอ่อรู้จักกันบ้างไม่รู้จักกันบ้างมันต้องทำเหมือนเหมือนพี่เลี้ยงน้องอ่ะเพราะว่าพ่อมาอยู่อะ เมื่อก่อนหลวงพ่อมาหาอยู่หลวงพ่อมาหาจะช่วยเราได้ control ได้อันนี้เราอยู่กันเองอ่ะมันต้อง set zero ศูนย์ศูนย์เนาะ
ครับครับผม
ศูนย์ศูนย์แล้วค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
ประคับประคองกันค่ายนี้
ครับ มาต้องมาด้วยใจ
มาด้วยใจ
ครับ
อืมมาด้วยใจ
มาด้วยใจ
นะ
วางใจตอนแรกอย่าหวังอะไรหวังว่าเราจะได้รับบริการศูนย์
อืมอ่าศูนย์ไว้ก่อน
ไอสิ่งที่ได้มานั่นก็โอเคคือกำไรครับ
อ่า ก็ยิ่งใครมีจิตอาสาจิตที่ให้ให้จาคะมากๆธรรมะก็จึงเข้าง่าย
ครับผม
ถ้าคนหวังที่จะอะไรอะไรมากโอ้อันนี้ลำบากหน่อย
ครับ เรามาเพื่อมาละไม่ไม่ได้มาเอา
ไม่ได้มาเอา
ครับมาละ
อืมอืมมาโชว์มาแสดง
กลับไป ได้อะไรบ้างนี่ผิด กลับไป
อืม
ทิ้งอะไรไปได้บ้างนั่นคือมหากุศลครับ
ใช่ใช่ มาโชว์มาแสดงให้เขาดูเรามีอะไรบ้างไม่ใช่ว่าเราเอาอะไรบ้าง
ครับผม
นะ
ครับ
มีอะไรจะออกมา
ครับ
สมัยนี้เขาเรียกแบ่งปันกัน
อ๋อครับผม
แบ่งปันกันเนาะก็ขอเจริญธรรม
ครับ ครับ ครับก็ขอกราบ ขอบพระคุณนะครับพระอาจารย์ศักดาเจ้าวาดวัดคลองพร้าวนะครับก็สำหรับญาติธรรมทุกๆท่านก็หวังว่าคงจะเจอกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับมาถึงที่นี่จะทำการปฐมนิเทศเวลาประมาณ หกโมง หกโมงครึ่งหรือทุ่มหนึ่งอันนี้เดี๋ยวเราดูแล้วแต่สถานการณ์นะครับแล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยเราก็จะเดินเท้า ไปถึง ไปถึงไซต์งานนะครับบริเวณที่พักของเราใช้เวลาเดินเท้าเนี่ยประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเพราะคนเราเยอะนะครับและทางประมาณสามกิโลก็เดินไปเรื่อยๆนะครับเดินด้วยสติ
เรียนค่าย
ครับครับกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ครับ
สาธุ
ครับครับกราบ ญาติธรรมทุกท่านครับเจอกันครับสวัสดีครับ เอาอะ